ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เอาเลย ผมไม่ถ่ายละ
สวัสดีครับกลุ่มผมวันนี้จะออกมารายงานเรื่องเล่าเรื่องเมืองแปดริ้วครับ ครับผมนายจารุวิทย์พนิชพิบูลครับ แล้วก็มีนาย สถาพรแสนรักครับ นายพีรพงศ์สุขสวัสดิ์ นาย chaturat kanchanaket นายกิติวุฒิเกิดโสภาครับผม แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระยาศรีสุนทรป่าภาษาไทย อ่างฤาไนป่าสมบูรณ์ครับคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราครับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมสายน้ำบางปะกงนะครับ อันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานครับ ที่ยาวนานครับดังปรากฏเป็นหลักฐานในจดหมายเหตุกรุงศรีครับ ครั้งแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครับ เมื่อราวพศ 1991 ถึง 2031 ครับ ความว่าเมืองฉะเชิงเทราฐานะหัวเมืองชั้นในหรือเมืองจัตวา มีพระวิเศษลือชัยรั้งตำแหน่งเจ้าเมืองครับ แต่สำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏเด่นชัดในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ใช้เมืองฉะเชิงเทราเป็นที่รวบรวมไพร่พลครับ เมื่อครั้งปีพศ 2136 ทำให้เมืองฉะเชิงเทราเป็นเมืองหน้าด่านที่ใช้ป้องกันศัตรูปกป้องเมืองหลวง จบจน สู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยในปีพศ 2475 ครับ และในปีพศ 2476 มีการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ ภูมิภาคคำว่าเมือง เปลี่ยนเป็นจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ปกครองเมือง หลังจากนั้นในปีพศ 2495 ซึ่งเป็นปีที่มีการตั้งภาค ครั้งสุดท้ายของประเทศไทยฉะเชิงเทราได้รับเลือกเป็นสถานที่ภาคมีเขตความรับผิดชอบ 8 จังหวัด ซึ่งนับเป็นบทบาทที่สำคัญของ ประวัติศาสตร์ทางการการปกครองของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ที่มาของคำว่าฉะเชิงเทราครับเพี้ยนมาจากคำว่าสตึงเตงที่แปลว่าคลองลึกครับในภาษาขอมซึ่งคลองลึกนั้นหมายถึงแม่น้ำบางปะกงที่ไหลผ่าน เมืองฉะเชิงเทราส่วนที่มาของคำว่าแปดริ้วครับมาจาก เมืองฉะเชิงเทราสมัยก่อนครับเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาหลากหลายชนิดครับโดยเฉพาะปลาช่อนเนื่องจากมีแม่น้ำบางปะกงไหลผ่านและปลาช่อนนั้นมีขนาดใหญ่จนสามารถนำมาแล่ได้ถึง8ริ้วจึงทำให้ชาวบ้านเรียกขานเมืองฉะเชิงเทราว่าเมืองแปดริ้วครับผม ครับ นี่เป็นวิดีโอครับผม อดีตกาลโบราณเล่า เมืองฉะเชิงเทราแต่เก่าก่อน เมืองอู่ข้าวอู่น้ำแห่งเบื้องบูรพาทิศเมืองอันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ซึ่งปรากฏเป็นหลักฐานในจดหมายเหตุกรุงศรีครั้งแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถบันทึกไว้ความว่า เมืองฉะเชิงเทราฐานะหัวเมืองชั้นใน หรือเมืองจัตวา มีพระวิเศษลือชัยรั้งตำแหน่งเจ้าเมือง จำเห็นได้ว่าเมืองฉะเชิงเทรานี้เป็นเมืองที่ตั้งมานานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีและยังปรากฏหลักฐาน ว่าฉะเชิงเทราเป็นเมืองสำคัญแห่งหนึ่งที่ปรากฏในหลายๆยุคหลายๆสมัย หลายๆแผ่นดินเช่นแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แผ่นดินสมเด็จพระมหาธรรมราชาแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเอกทัตและแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชดังมีหลักฐานปรากฏคือ พระสถูปเจดีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ตั้งอยู่ณตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราที่ยังคงเห็นได้ถึงปัจจุบัน ต่อมาครั้งถึงแผ่นดินสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงโปรดเกล้าให้สร้างป้องกำแพงเมืองเพื่อป้องกันการรุกรานของขอมหรือเขมรซึ่งต่อมาชาวจีนได้เข้ามาทำการค้าขายในเมืองฉะเชิงเทราโดยตั้งถิ่นฐานอยู่ณบริเวณย่านตลาดบ้านใหม่ต่อมาชาวจีนคิดตั้งตนเป็นใหญ่โดยตั้งตนเป็นกบฏอ้างยี่บุกเข้ายึดเมืองฉะเชิงเทราต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าพระยา บรมมหาประยูรวงศ์ยกพลจากเมืองสมุทรสาครเข้ามาทำการปราบปรามจนได้ชัยชนะจนทำให้บ้านเมืองสงบสุข
ครับวัดโสธรครับนามเดิมชื่อวัดหงส์ เล่ากันว่าที่วัดเดิมมีเสาหงส์ครับทำด้วยทองเหลืองอยู่บนเสา ได้จึงได้ชื่อว่าวัดหงส์ต่อมาเกิดเหตุอาเพศ ต่อมาเกิดเหตุอาเพศ จึงพัดเสาหงส์ หักลงมาทางวัดจึงเอาธงไปติดที่ยอดเสาแทนรูปหงส์ครับจึงได้ชื่อว่าวัดเสาธงแล้วต่อมาก็เกิดเหตุอาเพศมีพายุพัดทำให้เสาธงนั้นหักลงมาครับจึงได้ชื่อว่าวัดเสาทร
วัดเสาธงทอน
วัดเสาธงทรครับผมกาลเวลาเปลี่ยนไปจึงเพี้ยนเป็นวัดโสธรครับจนถึงปัจจุบัน ประวัติครับตามตำนานครับกล่าวว่ามีเศรษฐี เมืองล้านช้างได้สร้างพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปบูชา3 องค์แล้วได้ปล่อยลอยตามแม่น้ำมา หากบ้านเมืองมีบุญบารมีก็จะฉุดขึ้นไว้บูชา ต่อมาพระทั้งสามองค์ได้ลอยลงมาตามน้ำจนถึงลุ่มแม่น้ำภาคกลาง พระองค์แรกได้ลอยไปแม่น้ำเจ้าพระยาจนไปถึงคลองสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ ประชาชนได้อาราธนาขึ้นไปประดิษฐานที่วัดพระพาชัยชนะสงครามหรือวัดบางพลีใหญ่ และให้นามว่าหลวงพ่อโต ส่วนองค์ที่สองลอยไปถึงแม่น้ำแม่กลอง และปรากฏที่เมืองสมุทรสงคราม ชาวประมงได้พร้อมใจกันอาราธนาขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถือที่เป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนของชาวสมุทรสงคราม เรียกกันว่าหลวงพ่อบ้านแหลมจนถึงทุกวันนี้
องค์สุดท้ายครับลอยไปที่แม่น้ำบางปะกงครับลอยมาถึงหน้าวัดโสธรชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานณวัดโสธรนั้นแล้วให้นามว่าหลวงพ่อโสธรตามชื่อวัดตราบจนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีตรงกับประมาณปีพ.ศ. พุทธศักราช 2313 ครับ กล่าวขานตามตำนานสามเศรษฐีเมืองล้านช้าง ได้สรรสร้างประติมาตามวิถี แล้วปล่อยลอยลงมาตามสายนทีถึงถิ่นที่ก่อเกิดมีตำนาน หลวงพ่อพุทธโสธรตามตำนานเล่าว่ามีสามเศรษฐีชาวเมืองล้านช้างได้สร้างพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชาและปล่อยลอยตามน้ำมาทั้งสามองค์ โดยองค์แรกลอยไปติดณวัดบ้านแหลมชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานและให้นามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์ที่สองลอยติดณวัดบางพลีชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดและให้นามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อโตบางพลีส่วนองค์สุดท้ายลอยติดหน้าวัดโสธรชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นไว้ณวัดโสธรนั้นและให้ชื่อหลวงพ่อว่าหลวงพ่อโสธรตามชื่อวัด วัดโสธรนามเดิมชื่อวัดหงส์เพราะภายในวัดนั้นมีเสาหงส์ต้นใหญ่ตั้งตระการอยู่กลางวัดต่อมาเกิดอาเพศพายุพัดเอาเสาหงส์หักลงทางวัดจึงนำธงขึ้นปักแทนหงส์จึงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นชื่อว่าวัดเสาธง การต่อมาเสาธงนั้นได้พังหักทอนลงจึงได้เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดเสาธง เป็นวัดเสาธงทร จนกาลเวลาล่วงเลยไปยาวนาน จึงเพี้ยนผ่านเป็นวัดโสธรจนถึงปัจจุบัน โอ้ยมีล้นด้วยเว้ย กิดดึงนี่ไปดึงมาดิ มีล้นด้วย มองไม่เห็น กำแพงเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ตั้งอยู่ณตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับกรมศิลปากร ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งของชาติครับ ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2497 ครับกำแพงเมืองฉะเชิงเทราเป็นกำแพงก่ออิฐถือปูนก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2377 รวมเป็นเนื้อที่ทั้งหมดทั้งสิ้น 19 ไร่ 2 งาน โดยด้านเหนือยาว 3 เส้นทางทิศตะวันตก ออกทิศตะวันออกครับขอโทษครับทิศตะวันออกยาวไป 6 เส้น 10 วา ด้านทิศตะวันตก ยาวไป10เอ้ย6เส้น 10 วาครับ ด้านหลังกำแพงมีคูน้ำด้านบนมีปืนใหญ่ทั้งหมด6จำนวน 5 กระบอกครับ คือปืนใหญ่แต่ก่อนอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเหลือแค่ 5 กระบอกครับกำแพงเมืองฉะเชิงเทราครับ สร้างขึ้นตามพระราชโองการของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ครับ ทรงโปรดเกล้า ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวง รักนเรศครับ หรือพระองค์เจ้าไกรสรครับ เป็นแม่กองสร้างกำแพงเมืองฉะเชิงเทราโดยมีพระราชประสงค์ใช้ เมืองฉะเชิงเทราเป็นเมืองเขื่อนขันธ์ครับ ป้องกันข้าศึกลุกรานและในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ครับ ได้ใช้ตั้งเป็น ที่มั่นนะครับ ในการปราบกบฏอั้งยี่ครับ ปัจจุบันกำแพงเมืองฉะเชิงเทราเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของชุมชนด้านหน้ากำแพงเมืองจัดเป็นสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจและชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำบางปะกงครับ อั้งยี่เมืองแปดริ้วนะครับ ขณะนั้นฉะเชิงเทราครับ มีพระยาวิเศษลือชัยครับ เป็นเจ้าเมืองปกครองดูแลครับ เมืองฉะเชิงเทราขณะนั้นมีชาวจีนโพ้นทะเลครับเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นจำนวนมากครับ โดยอาศัยอยู่บริเวณย่านตลาดบ้านใหม่ต่อมาในปีพ.ศ. 2391 ครับ ชาวจีนตั้งก๊ก เรียกตัวตัวเองว่าอั้งยี่ครับ ชื่อนี้ที่เรียกกันภายหลังในรัชกาลที่ 5 ซึ่งรัชกาลที่ 3 เรียกว่า ตั๋วเฮียครับ ซึ่งทำการขยายอำนาจอิทธิพลคิดตั้งตนเป็นใหญ่ครับทำการเรียกเก็บค่าคุ้มครองหรือภาษี เถื่อนแข่งกับทางราชการครับ ภายหลังได้รวบรวมพลจีนเข้ายึดเมืองฉะเชิงเทราและ ใช้กำแพงเมืองฉะเชิงเทราเป็นที่มั่นและยังได้ประกาศให้เมืองฉะเชิงเทราเป็นอาณาจักรของพวกตนอีกด้วยครับ ณ เวลานั้นนะครับ ความได้ทราบถึงพระกาฬของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 3 พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาประยูรวงศ์นะครับ ยกทัพจากเมืองสมุทรสาครนะครับ มาปราบปรามพวกอั้งยี่นะครับ หรือตัวเฮียที่ทั้งทางน้ำและทางบกครับ ครั้งนั้นฝ่ายอั้งยี่ครับ ได้เข้ายึดวัดเมืองเป็นฐานที่ตั้งครับสุมกำลัง เพื่อสู้กับทัพเมืองบางกอกครับแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้พวกจีนอั้งยี่ครับถูกฆ่าตายไปกว่า 3,000 คนนะครับ พวกที่ตาย ก็ตายไปครับฝ่ายที่เหลือก็ถูกจับเป็นเชลยและยังมีบางส่วนที่หนีตายจากเมืองฉะเชิงเทราครับไปอยู่ที่ บางปะสร้อยครับเมืองชลบุรีฉะเชิงเทราจึงสงบสุขมาถึงปัจจุบันครับ และนี้เป็นวิดีโอนะครับวิดีโอประกอบยาวประมาณ40กว่านาทีครับซึ่งผมดาวน์โหลดมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับมันเป็นเรื่องเล่าเก้าแผ่นดินครับคือจะเปิดให้ดูนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ามันยาวเกินครับ
ฝิ่น มีต้นกำเนิดจากบรรดาพ่อค้ายุโรปที่เข้าไปค้าขายในประเทศจีน ได้สอนให้คนจีนสูบฝิ่นโดยอ้างว่าฝิ่นเป็นยาบำบัด
เอาไปเปิดข้างนอก ขออนุญาตครับแป๊บนึงครับเอาไปเปิดข้างนอก นี่นะ ขออนุญาตเปิดข้างนอกครับเพื่อกอให้ดู
มีลิงก์ไหมล่ะ
ครับมีครับมี ตัววิดีโออยู่ครับ เออนั้นนะ กอไปหลังๆนะตอนที่มันลบกันเลย
ไปสิเว้ย
กอไปอีก
ว่าพอปักหลักสู้อยู่นี่ซะดีกว่า ไอ้ห่อคุณกำจัดจีนพานมันสมควรตายแล้วเว้ย เพราะมันคิดทรยศต่อพวกอัว พวกมึงรู้ไหมว่า เวลานี้ กูได้ล้อมทางออกของพวกมึงไว้หมดแล้วทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือ ทางใต้ ไม่มีทางที่พวกมึงจะรอดไปได้หรอก มึงก็แค่หยิบมือเดียว กูอะเป็นเรือนหมื่น มึงจงคิดตรองดูให้ดี ไม่หรอก มันคงหลอกพวกเรา
ขออนุญาตเปิดให้ดูเพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่ามันยาวเกินครับ ถ้าอยากดูต่อครับไปพิมพ์ใน Google ได้ครับพิมพ์ว่าอั้งยี่เมืองแปดริ้วครับจะมีลิงก์วิดีโอขึ้นมาให้ดูครับ เปิด เข้ามาข้างล่างข้างล่างเออนะ
นครนะ
อันนี้คือสมาชิกตัวละครใน
เน็กไป เน็กไป 15แล้วกูนี้เป็นเกียร์
อันนี้คือสมาชิกตัวละครการ์ตูนดินน้ำมันในกลุ่มนะครับ ตัวแรกครับผมลุงกำนันกับเจ้าตูบครับผม ตัวที่สองครับคุณมงคลครับผม ตัวที่สามครับน้องกระปุก ตัวที่สี่เจ้ามะม่วงครับผม ตัวที่ห้าน้องยงครับผม อันนี้เป็นตัวที่เสริมขึ้นมาครับเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ครับ อันนี้คืออังยี่ตัวเฮียครับผม อันนี้คือเบื้องหลังการทำงานของกลุ่มเราครับ
ไปปีนกำแพงมา
ครับผม
นี่เห็นไหมครับภาพล่างครับนอนห้องแอร์ นี่นะอันนี้เป็นสมาชิก
ตัวการ์ตูนนอนห้องแอร์ในตู้เย็น
อันนี้คณะผู้จัดทำครับผม อ้าวชื่อหายชื่อหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมกลุ่มของผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม
เฮ้ยลืมขาก่อน เอาไว้นี่แหละ
ครับผม
เอาเครื่องด้วยไหมล่ะ
มันจะพอเหรอพื้นที่คุณน่ะ
น่าจะพอ
อ่ะก็ถามเชิญครับ